สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SSC Timepiece กลับมาแล้วนะครับ
สวัสดีครับ เราต้องบอกเลยว่าอาทิตย์นี้เราจะมาพูดแบรนด์ที่น่าสนใจมากครับ
ครับ
Bell & Ross รู้ไหมครับ Bell & Ross เนี่ยไม่ได้เป็นชื่อคนครับ มันเป็นชื่อของบรูโน่เบลลามิกกับคาร์ลอสเอรอสซิโล ซึ่งบรูโน่ เบลลามิกเนี่ยก็เลยเรียกตัวเองชื่อเล่นว่าชื่อน้องเบล
อ่า
ส่วนคาร์ลอสเนี่ยก็เลยเรียกตัวเองชื่อเล่นว่าชื่อน้องรอส
อ่า
ก็เลยมารวมกัน แต่โปรเจกต์นี้นี่ฟังแล้วดู เป็นผมผมอิจฉาเลย
เหรอ
เขาทำครั้งแรกปี 92
อืม
เขาเป็นเพื่อนเรียนมหาลัยด้วยกัน แล้วทำเป็นโปรเจกต์เรียนจบ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ คือเขาออกแบบนาฬิกาครั้งแรกเนี่ย Bell & Ross ผมจำได้เลยว่า ครั้งแรกเขาไม่มีแม้แต่ เขาเรียกอะไรนะ ก็เหมือนที่วันนี้เรากำลังอยากสนุกสนุกทำกัน ก็คือเราไม่มีแม้แต่เวิร์กช็อป เราไม่มีแม้แต่ เคสหรือแบรนด์อะไรเราเอง เขาก็เลยไปจ้างบริษัทเยอรมัน เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นกึ่งๆอยู่แถวยุโรปด้วยกัน เขาเลยจ้างบริษัทเยอรมันคือพวกแนวซิน
ครับ
เป็นคนทำ Bell & Ross รุ่นแรกๆ
อือฮึ
โดยเขาไม่มีแม้แต่เคสตัวเอง เขาก็เลยเอาเคสของซินเป็นตัวออกแบบขึ้นมาก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คอยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เท่าที่ผมรู้คือจริงๆเขามี investor เป็นชาวมาเลเซีย หุ้นด้วยเพื่อทำให้แบรนด์เนี่ยติดตลาดมากขึ้น แล้วคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยก็เดินตัวแทนได้ดีมากๆ ก็คือในประเทศไทยหรือว่าใน Southeast Asia เนี่ยคือคอร์ติน่า
แล้ว
Bell & Ross ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ถือว่าไม่อยู่ในกรุ๊ป แต่ มีการเดินของผลิตภัณฑ์ได้ค่อนข้างเยอะ
Bell & Ross ตกลงไม่ใช่ของเยอรมันเหรอฮะ
คือเจ้าของจริงๆไม่ใช่คนเยอรมันแต่ผลิตภัณฑ์ครั้งแรกที่ผลิตที่เยอรมัน
อ๋อ เพราะตั้งแต่สมัยก่อนที่เล่นเบลเล่นนาฬิกาใหม่ๆฟัง Bell & Ross มาเขาก็บอกว่าเป็นเยอรมัน
ใช่ก็คือผลิต
เป็นยี่ห้อลูกของซิน
ไม่ใช่ คือไม่ใช่ยี่ห้อลูก
อ่า
แต่ให้ซินเป็นคนผลิตให้ เนี่ยก็เหมือนเราอาจจะตอนนี้ให้อันดันทำแบรนด์นึงให้หรืออะไรก็แล้วแต่
อ่า
มันอาจจะเปลี่ยนโลโก้อย่างนั้น
ครับ
ซึ่งอันนั้นมันตั้งแต่ยุค ก่อน 2000 ซึ่งต้องบอกว่าพวกเขามีความพยายามแล้วก็อยู่กันมานานมาก สิ่งที่เขามาเกิดขึ้นจริงๆเลยก็คือ Bell & Ross เกิดขึ้นจาก BR01 หรือ BR03 เราเรียกกันว่า Radar BR เนี่ยเป็นรุ่นที่ Bell & Ross ออกช่วงประมาณ 2005 2008 ช่วงนั้น ซึ่ง Bell & Ross สามารถสร้างสิ่งที่ Bell & Ross เป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องใช้เครื่องอีต้าธรรมดา ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มาอยู่ที่สวิสแล้วไม่ได้ทำที่เยอรมันแล้วนะครับ พวกนี้เป็น Swiss made แต่ถามว่าโรงงานเขาเป็นยังไงผมไม่เคยไป Bell & Ross ก็เลยมีการสนับสนุนรถแข่งเรโนขึ้นมา แล้วก็รุ่น racing อย่างนี้ มีการใช้วัสดุพิเศษ อันนี้เป็น limited รุ่นเรโน 999 เรือน ก็จะเป็นอันนี้ปุ่มกดก็จะเหมือนกับคล้ายๆรถ แล้วก็ทำวัสดุ ส่วนรุ่นนี้ผมก็ชอบมากเป็นเรดาร์เรดาร์บอกเวลาเป็นเครื่องบิน ชั่วโมงกับนาที แล้วก็ camo ซึ่งถามว่าเป็นยังไงบ้าง Bell & Ross รุ่นนี้ Bell & Ross จริงมี 2 รุ่นให้เลือกสำหรับสี่เหลี่ยม ก็คือ BR01 กับ 03 ซึ่งตอนนี้ 03 เนี่ยต้องบอกเลยว่าฮิตติดเทรนด์เพราะขนาดที่ 6 นิ้วพอดีทุกคนพูดว่า อุ้ย Panerai ใส่แล้วใหญ่ แต่ Bell & Ross เนี่ย พี่เล็กลองใส่แล้ว จะเห็นเลยว่ามันพอดี เหตุผลเพราะว่าขามันลง ขามันลงได้เลย คือเราจะเห็นภาพว่า Bell & Ross เนี่ยมันมี iconic ที่ชัดเจนมาก แล้วเขาคิดว่า Bell & Ross การ inspire พวกนี้มันเกิดจากหน้าปัดเครื่องบินอย่างเดียว
คือเพื่อนๆมอง Bell and Ross เนี่ยเหมือนเขาเหมือนกับ instrument บนหน้าปัดเครื่องบินสมัยโบราณไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้น
ซึ่ง Bell & Ross ในรุ่นพวกนี้เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วก็รู้จักกันดีนะครับ แล้วก็ Bell & Ross ก็จะมีทั้งสายยางสายหนังอะไรก็ว่ากันไป แต่ถามว่ามันฮิตแบบแนว Panerai ไหมที่มาเปลี่ยนสายเล่นคงไม่ใช่แนวนั้น แต่สิ่งหนึ่งต่อมา Bell & Ross ที่ทำได้ดีต่อมา อันนี้คือ Bell & Ross รุ่นเก่า เมื่อก่อน Bell & Ross รุ่นเก่ามีอะไรพิเศษ อันนี้เราเรียกกัน BR เฉยๆ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ BRS รุ่นเก่ามันจะบาง
ครับ
มันจะมีความบางมาก ซึ่งใส่เนี่ยเป็นกึ่ง dress watch ได้เลย สิ่งหนึ่งที่ Bell & Ross ทำได้ดีอีกอย่างนึงคือราคา วันนี้ราคาเรือนนี้มือหนึ่งสมมติเดินไปที่ช็อปคอติน่าราคาตั้งเรือนนี้automatic หน้าตา iconic ไม่เกิน100,000ต่อกันดีๆอาจจะลด 20 พี่ซื้อ 3 เรือนจะได้Rolex Bell & Ross ก็เลยเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีคนพูดถึงกันอยู่นะครับในตลาด
อ่า
อันนี้เป็นรุ่นเก่า ส่วนต่อมาเนี่ย Bell & Ross เริ่มรู้สึกฮิตขึ้นมา Bell & Ross ได้ไปทำ limited เยอะกับฝรั่งเศสบ้างกับเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่ Bell & Ross ก็เลยทำกับรถถัง เราเรียกว่า Bentley Tanker ก็จะเป็นรถแข่ง limited ขึ้นมา runabout ซึ่ง Bell & Ross ก็พยายามใช้เคสที่เป็นบรอนซ์ถามว่าเครื่องมีอะไรพิเศษไหมไม่มีหรอกครับ ก็ETA ธรรมดา แต่คือการออกแบบที่ลงตัวของเขาแล้วเขาไม่ค่อยเปลี่ยนการออกแบบ มันก็เลยทำให้ยังดูแล้วมีความพิเศษอยู่
เพื่อนๆว่าสวยไหมฮะสองเรือนนี้นี่หน้าปัดนี่ผมว่าสุดยอดนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ Bell & Ross ทำเรามีแนวคิดที่ดีมากๆอย่างหนึ่งนะครับพี่เล็กคือ
ครับ
อย่างสองเรือนนี้พี่เห็นเนี่ยเขาออกปีละครั้ง ครั้งละ 999 เรือน แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาขายหมด เขาก็happy แล้ว เขาไม่ต้องการที่จะมี 5,000 เรือนหมื่นเรือนอะไรประมาณนั้น ทั้งสองรุ่นก็เป็น 999 เรือน
ครับ
มันก็เลยทำให้ของมันยังเดินในตลาดที่ไม่ในปริมาณที่ไม่เยอะมาก สามารถกำหนดเขาเรียกอะไรมันกำหนด รู้ว่าลูกค้าเขาจะเป็นแนวไหน ซึ่ง Bell & Ross ก็มีสิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือเรียกว่า full lume full lume เนี่ยก็คือ Luminova เต็มหน้าปัดตัวนี้ก็เป็น limited ของเขาก็คือ Luminova เต็มหน้าปัดนะครับ ก็คือมันก็เป็นรูป Belly Tanker เหมือนกัน ก็เป็น limited เรือนนี้เนี่ยครับ อย่างเรือนนี้ limited 250 เรือน มันก็ง่ายมากที่เขาสามารถทำตลาดให้จบ
ครับ
ภายใน 3 เดือน 6 เดือน Bell & Ross เลยถือว่าเป็นนาฬิกาที่ยังถือว่าต้องจองนะครับ เหตุผลที่ต้องจองเพราะมันทำน้อย ถ้าเป็นรุ่น limited อย่าง 3 เรือนนี้เพื่อนก็จะเห็นว่าหน้าตามันเหมือนกันเลย
เพื่อน
มันไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ คิดก็ทำก็ก๊อปตัวเองแล้วก็เปลี่ยนสีไปเรื่อย
เพื่อนๆอาจจะไม่ทราบนะฮะ Dr. ตุ้ยนี่แหละฮะ แฟนตัวยงของ Bell & Ross นะฮะ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ผมว่าน่าจะมีคนเก็บเยอะกว่าผมครับ ผมนี่เป็นแค่เศษเสี้ยวของคนที่เขาพ่วงมาแล้วผมขอซื้อเขาต่อ
เพราะว่า Bell & Ross นี่ตัว BR เนี่ยนะฮะมันเหลี่ยมถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยในสไตล์เหลี่ยมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอามาใส่หลายๆคนอาจจะชอบหลายๆคนอาจจะไม่ชอบอย่างผมเนี่ยดูว่าสวยไหมสวยแต่ใส่แล้วชอบไหมคือไม่ชอบนะฮะนั้น Bell & Ross กับผมก็เลยเรายังไม่เคยดองกันเลย <laughs> ผมไม่เคยมี
เนี่ยครับ
Bell & Ross เลย
อย่างผมอยากให้ดูรุ่นนี้ครับ GMT ทำไมอยากให้ดูรุ่นนี้ รุ่นนี้ออกแบบเนี่ย บางคนอาจจะบอกเนี่ยก๊อป Rolex มั่ง นี่ก๊อปเนี่ยเหมือน Explorer 1 บวก Explorer 2 เลย ถามว่ามันก๊อปไหม ผมบอกไม่ได้หรอกครับนาฬิกาใครก๊อปใคร มันก็เหมือน Inspire แต่วันนี้ Bell & Ross เรือนนี้กับเคสกับราคากับงานเนี่ยเรือนนี้ราคาตั้งอยู่ 75,000
เร้าใจ
ถูกไหม
เร้าใจ
กับฟังก์ชัน แล้วลองคิดภาพถ้าช็อปลดให้ 25 เหลือ 50,000 กว่า
cashback อีกหน่อย
เห็นไหม ซึ่งมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันโอเคมากเลยนะสำหรับนาฬิกาสวิสแบรนด์ประมาณนี้ แล้วคุณภาพ
ก็เป็นแบรนด์กลางๆไม่ใช่แบรนด์สูงแต่
ใช่
affordable นะฮะ
ซึ่งตอนนี้มาเนี่ย ตัวสุดท้ายที่ผมจะให้ดูเนี่ย ก็คือตัวที่ปัจจุบันเขาพยายามบิวตัวนี้มากที่สุดก็คือ
กำลังฮิตกำลังฮิต
BR05 BR05 เนี่ยเป็นก็ทุกคนชอบพูดกันก็คือสายเหล็ก คนจะชอบสายเหล็กให้มันติดกับตัวเรือนก็ intricate bracelet แล้วก็เครื่องเนี่ย มันก็คือเครื่องเดิมนะครับ ธรรมดานี่แหละ แต่โรเตอร์เนี่ย มันทำให้ดูแบบ
โรเตอร์
มันดูเหมือนสปอร์ตนิดนึง เหมือนอะไรเงี้ย แล้ว sizing ที่มันดูเล็กลง ทุกอย่างฟอนต์เหมือนเดิมครับ ใส่น็อตเข้าไป 4 ตัว จะบอกเขาก๊อปอะไรนะ AP ก็คงไม่ใช่ คนก็พูดเนี่ยสายเหมือน Nautilus ก็ Inspire ก็เหมือนกันหมด แต่วันนี้ก็คือเขาออกแบบตัวนี้เขาคิดว่ามันลงตัวที่สุดละ BR05 ตอนนี้ก็มีทั้ง GMT ทั้ง Chrono ซึ่งราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ 125,000 วิ่งไปถึงประมาณ 180,000 ถามว่าที่เอามาให้ดูทั้งหมดแพงสุดคือเรือนนี้ไอเรโนตัวนี้ที่แพงสุดก็คือหน้าคาร์บอน หน้าคาร์บอน Kevlar chronograph แล้วตัวเนี่ยเป็นไทเทเนียมเจาะร่อง
<laughs> ไม่ได้
รวมถึงปุ่มกดเนี่ยเป็นเหมือนกับอลูมิเนียมในรถแข่ง ซึ่งเรือนนี้ราคาตั้งอยู่ประมาณ 390,000
คือตัวนี้มันสวยมากครับมันเป็นการลงตัวมันทำให้มันดูเหมือน racing
ใช่
นะ สวยมาก
เราก็ต้องบอกเลยว่า Bell & Ross เนี่ยให้เพื่อนๆดูกันใน 9 รุ่นวันนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนลองคิดอีกอย่างหนึ่งว่า Bell & Ross วันนี้ดูถูกเขาไม่ได้แล้ว
ครับ
เราจะมองภาพว่า Bell & Ross เป็นแค่ BR03 ที่เป็นเรดาร์เฉยๆ เครื่องบินบินกันเนี่ยแบบนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ เพราะผมต้องบอกเลยว่า Bell & Ross มีการออกแบบ และมีรูปแบบที่ทำเหนือไปกว่านั้นแล้ว ที่เราเคยเอานาฬิกายืมเพื่อนมาวันนี้เราก็ไม่ได้ยืมเพื่อนคนนั้นกลับมา ที่เขาเคยมีเอา Tourbillon Sapphire มาโชว์ ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าแบรนด์เขาเนี่ยพร้อมสำหรับให้ผู้ชายทุกคนไปลองที่จะลองสวมใส่ว่าอะไรเหมาะกับเรา
ครับ
ถ้าเรือนนี้ลองเห็นไหมครับ พอกิมมิคพอมันเข็มเรดาร์วิ่งเราจะรู้สึกเฮ้ย
มันสวยมากนะ
เครื่องบินมันกำลังบินกันน่ะแล้วมีเรดาร์วิ่ง
<laughs>
มันเลยดูเป็นกิมมิคที่สำหรับผมมองว่า มันน่าสนใจดี
ใช่ครับมันน่าสนใจครับแล้วมันดูเหมือนเรดาร์จริงๆนะ
อย่างเรือนนี้ ใช่เรือนนี้ผมก็ต้องซื้อมือหนึ่งเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่ามือสองเนี่ย รอไม่ไหว รวมถึงไม่รู้จะมีใครปล่อยหรือเปล่า
<laughs>
เพราะว่าราคาถามว่ามือหนึ่งแพงขนาดนั้นไหมเนี่ย limited 999 เรือนอีกแล้ว มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น เรือนนี้ผมซื้ออยู่ ลดแล้วน่าจะ125,000มือหนึ่ง
จุดดีของอาจารย์ตุ้ยคือแกจำได้หมดทุกอย่างนะฮะจุดดีของผมคือผมลืมทุกอย่างเลยฮะ
ผมพยายามเมมแล้วครับลง Excel ตั้งแต่ผมมีเมียเนี่ยผมรู้สึกผมกลัวเมีย
กลายเป็นงั้นไป
ก็เลยพยายามเมมให้เพราะว่าผมบอกแกว่าถ้าอยากรู้อะไรก็ดูในนั้นละกันดูใน Excel ว่ามันเท่าไหร่
เอ้ยผมก็เหมือนกันนะฮะเมียก็บอกให้ผมลง Excel นะฮะผมลงไปสักพักหนึ่งผมก็บอกว่าผมลงไม่ไหวแล้วเอาเป็นว่าอยากรู้อะไรถาม
เพราะมันเยอะเกินไป
แล้วพอแกมาถามผมผมจำไม่ได้สักอย่าง
นี่แหละครับคือชีวิต
ดังนั้นเรา เคล็ดลับในการซื้อนาฬิกานะครับเพื่อนๆซื้อให้มันเยอะ จนเขางงเขาก็ไม่รู้หรอกเรือนนี้เก่าเรือนนี้ใหม่นะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือเคล็ดลับที่ดีที่สุดแล้วครับ
สำหรับสัปดาห์นี้ก็ Bell & Ross ก็พอหอมปากหอมคอก็อยากให้เพื่อนๆไปลองสัมผัสดูนะครับต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่จับต้องได้ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็มีของบ้าง ก็ตัวธรรมดาถ้าอยากเป็นตัว limited ก็รอเขานิดนึงเวลาเขาออกแต่ละปีผมก็ยังเชื่อว่ามีคนเก่งๆว่าอยากให้เขาทำแต่แม้แต่กองทัพอากาศไทยเราก็ไม่รู้หรอกเพราะกองทัพอากาศฝรั่งเศสก็เคยมีสวิสก็เคยมี
เรามาทำ limited กับเขาไหมฮะ
มันก็เคยเขาก็เคยมีคุยครับแต่ประเด็นของเขาคือต่ำที่สุดคือ300เรือนแต่เขาอ่ะ
แหน
มั่นใจในแบรนด์เขาว่ามันหมดเขาเคยทำแบบ limited กองทัพสิงคโปร์ อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเดี๋ยวเรามาทำ limited ดีกว่านะเพื่อนๆซื้อไหมฮะ
ซึ่ งเขาเคยทำรุ่นนี้นะครับ ก็เคยทำเขาเคยทำรุ่นนี้กับหนังสือ Revolution ก็เปลี่ยนสีเนี่ยเป็นสีเหล้าวิสกี้แล้วก็มีสีแดงด้วยให้มันเป็นเชอร์รี่ ซึ่งทำ150เรือนก็บอกตรงว่าโซเอาเร็วมากแต่ต้องบอกว่าฐานที่สิงคโปร์มันค่อนข้างแข็งหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็เราก็ทำของเราก็เพื่อนๆก็คอยติดตามดูครับโปรเจกต์ก็คุณอภิชัยก็มีโปรเจกต์อะไรดีๆตลอดอยู่แล้วสำหรับนาฬิกาตอนนี้เราคงเล่น
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้
Undone ไว้ก่อนนะครับโปรเจกต์ผมเชื่อว่าตัวหน้าเนี่ยก็คงฮิตมากและตัวถัดจากตัวหน้าคงแรงจน สยามสแควร์มีระเบิด
ขนาดนั้นเลย
คนต่อคิวแย่งซื้อกันโอ้โห อะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นนะ
นะครับ ก็ฝากติดตาม SSC Timepiece ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆยังช่วยกันติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจพวกเราซะหน่อยนะครับ
ครับเราจะได้มีกำลังใจทำต่อนะฮะไม่นั้นทำไปเดี๋ยวจะแป๊กกันแล้วนะฮะเพราะว่าเริ่ม
ครับ ครับแล้วก็เราจะพยายามเอาแบรนด์ต่างๆนะครับ
หมดมุก
เพื่อที่จะเวียนกันมาเรื่อยๆ แล้วก็นาฬิกาแปลกๆที่เราจะยืมเพื่อนมาโชว์นะครับ เราพยายามทำเต็มที่ครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆมีแบรนด์อะไรแปลกๆที่อยากให้เราลองเอามาคุยดูนะฮะเราไม่เรียกรีวิวนะฮะเรามาพูดกันขำๆนะฮะแนะนำขำๆก็ลองแนะนำดูนะครับเผื่อเราหาได้เราก็จะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดู
ได้ครับ ให้เพื่อนๆดูครับ ขอบคุณนะครับ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ